ยอบ้านชื่อวิทยาศาสตร์ Morinda citrifolia L ชื่อวงศ์ Rubiaceae ลักษณะวิสัยไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลางเด่นใบเดี่ยวเรียงตรงข้ามรูปรีหรือไข่กลับดอกเล็กสีขาวออกเป็นช่อกระจุกที่ซอกใบผลรวม ลำต้นเปลือกต้นเรียบถึงเป็นร่องเล็กน้อยสีเทาถึงน้ำตาลอมเทามีขนเล็กน้อยหรือเกลี้ยงต้นตั้งตรงแตกกิ่งต่ำถึงกลางแข็งแรงเนื้อไม้เหนียวแน่นใบดอกและผลขึ้นตามกิ่ง ใบของต้นยอบ้านเป็นใบเดี่ยวเรียงตรงข้ามรูปรีถึงรูปไข่ปลายใบแหลมโคนใบมนหรือสอบขอบใบเรียบแผ่นใบหนาเป็นมันสีเขียวเข้มเส้นกลางใบเด่นชัดก้านใบสั้นผิวใบเรียบเป็นเงา
ดอกของต้นยอบบ้านออกเป็นช่อกระจุกเล็กตามซอกใบ ดอกสีขาว รูปกรวยแคบ ปลายแยกเป็น5แฉก กลีบดอกบางเรียงซ้อนกันเล็กน้อย มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ภายในเดียวกัน ผลของต้นยอบ้านเป็นผลรวม รูปไข่ถึงรูปรี ผิวขรุขระเป็นตาตาสีเขียวอ่อนผลของเนื้อนิ่ม มีกลิ่นฉุนเฉพาะตัว ภายในมีเมล็ดจำนวนมากฝังอยู่ในเนื้อ ใช้ประโยชน์ทางด้านสมุนไพรและอาหาร